ถามแทนเด็กหนึ่งคำถามค่ะหลวงพ่อว่าเอ่อผู้ปกครองพ่อแม่อยากให้เราหวังดี อยากให้เราเป็นหมอ อยากให้เราเป็นวิศวะ อยากให้เราเป็นอย่างที่ท่านอยากให้เป็น แต่ทีนี้เด็กๆ ตอนนี้เขาก็จะมีแนวคิดของเขาที่เขาอยากจะเป็น Youtubers เป็นอินฟลูเอนเซอร์หลายๆอย่าง อยากให้หลวงพ่อแนะนำหน่อยค่ะ
เป็นอะไรที่มั่นคงเนี่ย
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เป็นอะไรที่เป็นชั่วคราว ชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยเอาไว้เป็นงานอดิเรก
ค่ะ
บางคนเนี่ยเห็นเขารวย เพราะว่าขายของออนไลน์
ค่ะ
ก็ไม่อยากเรียนหนังสือแหละ ออกมาขายของออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดก็เลยลืมเรียนหนังสือ
ค่ะ
หลวงพ่อคิดว่าหาเงินได้ก็ดีนะ
ค่ะ
ขายของได้ออนไลน์ก็ดี แต่อย่าลืมเรียนหนังสือ
ค่ะ
เรียนหนังสือไปด้วย เพราะมันมีความจำเป็นที่มั่นคงกว่า
ค่ะ
ถ้าเรามีความรู้มันก็ต่อยอดความคิดไปได้
ค่ะ
ความสามารถกับความรู้เนี่ยบางอย่างมันมาคนละยุคคนละสมัย
ค่ะ
บางคนสามารถในการร้องเพลงก็ไม่ต้องเรียนหนังสือเลย
ค่ะ
ไปไหนล่ะ ไปฝึกเต้นเหมือนกับ Blackpink
ค่ะน้องลิซ่า
อ่าเขาก็ไปฝึกเต้น โอ้โห สนุกสนาน แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังทำเงินได้
ค่ะ
แล้วก็มาเติมวิชาความรู้ทีหลังก็มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อคิดว่าพ่อแม่อยากจะให้เป็น ก็ต้องมาดูว่าลูกชอบไหม
ค่ะ
ถ้าลูกไม่ชอบก็อย่าคะยั้นคะยอลูก ให้ลูกเขาเลือกเส้นทางของเขา เพราะเราให้ชีวิตแต่วิถีชีวิตเป็นของเขา
ค่ะ
อืม